สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับส้มโอ โมโมซัง วันนี้นะคะเป็นคลิปแรกของส้มโอที่จะทำคลิปแบบเป็นจริงเป็นจังเรามาเปิดคลิปแรกด้วย ในขณะที่เรานะคะกำลังเดินทางไปที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีคลิปนี้เหมาะสำหรับใครที่กำลังเขาเรียกว่าอะไรวะศึกษา เริ่มต้นศึกษาที่จะเลี้ยงปูนาขาเก ปูนิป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 ินะคะเราจะไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงปูนาน้ำใสนะคะที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะขณะนี้เรากำลังเดินทางนะคะจากมหาสารคามไปนะคะ ระยะทางก็ น่าจะประมาณแปดชั่วโมงได้นะคะมีด้วยความตั้งใจมากเลยนะคะทำไมต้องไปไกลขนาดนี้ก็ไม่รู้แต่ว่าก็อยากไปนะคะก็ ก็จะมาถ่ายคลิปให้สำหรับใครที่กำลังติดตามในเพจของส้มโอนะคะที่ต้องการที่จะ ศึกษา การเริ่มต้นการเลี้ยงปูนานะคะเพราะว่าส้มโอเนี่ยได้เลี้ยงมาแล้วนะคะประมาณสาม สามอาทิตย์กว่าได้แล้วนะคะเราก็ได้ประสบพบเจอกับปัญหาของปูนาต่างๆมากมายก่ายกองมันไม่ง่ายอย่างที่ทุกท่านคิดนะคะทุกท่านเขาบอกเลยว่ามันไม่ง่ายค่ะมันเป็นอะไรที่ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจและไม่เข้าใจค่ะเราก็เลยจะต้อง เดินทางเพื่อไปเสาะแสวงหา คำตอบของมันแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้คำตอบหรือจะได้อะไรนะคะก็ ตลอดระยะทางแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงนี้เราจะ มานะคะถ่ายทำ เป็นระยะระยะให้กับทุกท่านได้ดูกันว่า ตลอดเวลาแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองชั่วโมงที่อยู่บนรถ ถนนแห่งนี้ ส้มโอจะไปยังไงแวะที่ไหนบ้างและจะได้อะไรเกี่ยวกับปูนาเราจะไปที่ฟาร์มปูนาฟาริดาฟาร์มปูนานะคะที่จังหวัดราชบุรีอำเภอบ้านโป่งกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ เหนื่อยแล้ว แล้วเบื่อแล้วก็เลยมาถ่ายคลิปด้วยเป็นคลิปแรกนะคะฝากติดตาม ในช่อง YouTube แล้วก็เพจส้มโอด้วยนะคะไปกันเลย